มาดูกันครับอีกหนึ่งวีรกรรมสสพรรคการเมืองพรรคหนึ่งกับหัวข้อข่าว ในวันวานเรื่องพิรุธสสพรรคส้มเชียงรายสจงใจปิดทหารเข้าช่วยผู้ประสบภัยโดนจับได้รีบลบโพสต์ทิ้งแต่ไม่ทัน ซึ่งข่าวนี้ก็รายงานโดยสำนักข่าว The Critics เชิญไปรับชมและรับฟังกันเลยครับ
รุดสสพรรคส้มเชียงรายสจงใจปกปิดทหารเข้าช่วยผู้ประสบภัยโดนจับได้รีบลบโพสต์ทิ้งแต่ไม่ทัน โป๊ะกลางวิกฤตน้ำท่วมสสจุฬาลักษณ์ขันสุธรรมโดนจับผิดแก้โพสต์ไม่ให้ credit ทหารและปภ.ในการช่วยเหลือประชาชนเชียงราย คนในพื้นที่ไม่พอใจด่าสนั่นสสพรรคส้มเคลมผลงานทหารใช้วิกฤตน้ำท่วมประชาชนเดือดร้อนเล่นการเมืองจากสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายค่ะที่กำลังเป็นปัญหาหนักอันเกิดมาจากผลกระทบของพายุยางิและน้ำป่าจากฝั่งท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาส่งผลให้เชียงรายค่ะต้องเผชิญกับน้ำท่วมหนักบ้านเรือนแล้วก็ร้านค้าหลายแห่งค่ะถูกน้ำท่วมเสียหายแต่ขณะเดียวกันนะคะในวิกฤตน้ำท่วมนี้ก็ยังเกิดประเด็นที่ร้อนแรงไม่แพ้กันในโลกออนไลน์นั่นก็คือการถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักของสสหญิงจุฬาลักษณ์ขันสุธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตเชียงรายจากพรรคประชาชนที่ก็ถูกประชาชนค่ะจับผิดแล้วก็โจมตีอย่างรุนแรงเกี่ยวกับการโพสต์แล้วก็การแก้ไขโพสต์ที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาจุฬาลักษณ์ค่ะก็ได้มีการพยายามที่จะใช้สถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดเชียงรายเป็นเครื่องมือในการโจมตีทางการเมืองทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์อย่างล้นหลามประชาชนจำนวนมากค่ะไม่พอใจที่เธอมีการใช้วิกฤตในครั้งนี้เพื่อเล่นเกมการเมืองโดยไม่ได้ให้ความสำคัญค่ะกับความทุกข์ยากของผู้ประสบภัยจริงๆส่งผลให้เธอค่ะได้รับการโจมตีจากทั้งประชาชนในพื้นที่และผู้คนทั่วไปที่มีการติดตามสถานการณ์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ความไม่พอใจของประชาชนค่ะไม่หยุดเพียงเท่านั้นโดยเมื่อวันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมาในช่วงเวลาประมาณ 10:41 น.จุฬาลักษณ์ค่ะได้มีการโพสต์ข้อความลงบน Facebook ส่วนตัวว่าวันนี้เฮลิคอปเตอร์ของหน่วยทหารและปภ.จะเข้าพื้นที่ประมาณเที่ยงเพื่อช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในอาคารนะคะขอบคุณทุกฝ่ายมากค่ะอย่างไรก็ตามค่ะไม่ถึง 10 นาทีต่อมาเธอก็ได้มีการแก้ไขโพสต์ดังกล่าวโดยทำการลบคำว่าเฮลิคอปเตอร์ของหน่วยงานทหารและปภ.ออกและก็มีการเปลี่ยนข้อความเป็นวันนี้เฮลิคอปเตอร์2ลำจะเข้าพื้นที่ประมาณเที่ยงเพื่อช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในอาคารนะคะขอบคุณทุกฝ่ายมากๆค่ะการแก้ไขโพสต์นี้ค่ะจึงส่งผลให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อีกครั้งในโลกออนไลน์โดยประชาชนค่ะก็มีการตั้งข้อสงสัยถึงเจตนาของการแก้ไขโพสต์ในครั้งนี้หลายคนค่ะมองว่าการแก้ไขโพสต์นี้มีเจตนาที่จะไม่ให้ประชาชนรู้ว่าเฮลิคอปเตอร์ที่ถูกส่งเข้าไปช่วยเหลือมาจากหน่วยงานรัฐเช่นทหารและปภ.
ทำให้เกิดการตั้งข้อสงสัยค่ะว่าเธอต้องการจะเคลมผลงานดังกล่าวเป็นผลงานของตนเองหรือไม่ซึ่งการกระทำเช่นนี้ค่ะทำให้เกิดความไม่พอใจจากประชาชนเป็นจำนวนมากตัวอย่างเช่นมีคอมเมนต์จากประชาชนว่าควรให้ credit หน่วยงานที่ส่งเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะคะ และก็บอกว่าให้ credit คนทำงานบ้างก็ได้ครับไม่ใช่เอาแต่จะเคลมอีกทั้งค่ะยังมีผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์ถึงความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างบทบาทของเธอในฐานะนักการเมืองและบทบาทของหน่วยงานที่ทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยประเด็นการเคลมผลงานเช่นนี้ค่ะยังพาดพิงไปถึงพรรคการเมืองที่เธอสังกัดอยู่ด้วยซึ่งเคยอภิปรายในสภาในการตัดงบประมาณสำหรับเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยโดยอ้างว่าไม่เป็นเรื่องเร่งด่วนเช่นเดียวกับที่มีคอมเมนต์ค่ะในโลกออนไลน์กล่าวว่านึกถึงอภิปรายตัดงบเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยที่บอกว่าไม่เร่งด่วนเลยค่ะทำให้การตั้งคำถามเพิ่มเติมเกิดขึ้นว่าเหตุใดนักการเมืองคนนี้จึงใช้เฮลิคอปเตอร์ของหน่วยงานรัฐในการสร้างภาพลักษณ์ของตนเองทั้งที่เคยพยายามตัดงบประมาณในสภามาก่อน อย่างไรก็ตามค่ะก่อนที่โพสต์ของสสหญิงจะถูกเผยแพร่ทางด้านของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้มีการโพสต์ข้อความในโซเชียลมีเดียอย่างเป็นทางการว่าฝนหลวงส่งเฮลิคอปเตอร์2ลำช่วยน้ำท่วมจังหวัดเชียงรายอย่างเร่งด่วนพร้อมสนับสนุนการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยซึ่งทำให้เห็นได้ชัดเจนว่าเฮลิคอปเตอร์2ลำที่ถูกส่งไปยังพื้นที่นั้นมาจากการประสานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงไม่ใช่จากการทำงานของนักการเมืองในพื้นที่อย่างสสหญิงที่พยายามจะสื่อในโพสต์ของเธอ การแก้ไขโพสต์ในลักษณะนี้ค่ะนอกจากจะทำให้ประชาชนเกิดความไม่พอใจแล้วยังส่งผลค่ะให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางถึงเจตนาและความจริงใจในการทำงานของนักการเมืองในช่วงที่ประชาชนค่ะกำลังเผชิญวิกฤตการที่ประชาชนเห็นว่ามีการใช้สถานการณ์น้ำท่วมในการสร้างภาพลักษณ์ทางการเมืองยิ่งทำให้ความเชื่อมั่นต่อการทำงานของนักการเมืองคนนี้ลดลงไปอีก